โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ที่ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำกันอีกรอบเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะผู้ให้บริการเป็นประเทศเวียดนามเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพอดีผมเข้ามาแล้วเขามีการอัปเดตใหม่นะครับมาแต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์อันนี้ต้องบอกก่อนบางเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนจะมีกิจกรรมรถไฟบางเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มี อย่างเช่นผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟ3เนี่ยตอนนี้ไม่มีแต่ว่าเซิร์ฟอื่นมันมีผมก็เลยงงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจกรรมแจกของเนาะก็อันดับเลยหลักๆนะครับให้เราคลิกไปที่กิจกรรมตรงนี้ครับแล้วก็ไปตรงตัวล่าสุดครับข้างล่างสุดเลยนะตรงนี้นะครับเนาะสังเกตว่ามันจะมีให้เรากดรับรางวัลนะครับก็คือให้เรากดสแกน QR code ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับให้คะแนน 5 ดาวแล้วก็ติดต่อแฟนเพจหรือว่า Discord นะครับแล้วก็ส่งรูปภาพยืนยันว่าเราเนี่ย กดโหวตให้แอปเนี่ย5ดาวนะครับหลังจากนั้นก็รอรับโค้ดง่ายๆเลยหลักๆก็คือกดสแกนแล้วก็กดให้ 5 ดาว แล้วก็แคปหน้าจอว่าเราให้ 5 ดาวแล้ว แล้วก็ติดต่อแฟนเพจหรือว่าติดต่อ Discord Discord น่าจะง่ายกว่านะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เหมือนแฟนเพจเขาบอกว่ามีปัญหานะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ได้ตัวของ ใบกาชาเนี่ย7ใบใช่ไหมครับแล้วก็ EXP 24 ชั่วโมง เงิน 24 ชั่วโมง แล้วก็ตัวของ EXP เนี่ยประมาณ 3,000 ก็หลักๆจะประมาณนี้ ให้ไปเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่ามันกำลังติดบั๊กอยู่กำลังติดบั๊กอย่างเช่นเซิร์ฟผมเซิร์ฟ3นะครับมันจะมีกิจกรรมที่ให้เราซื้อตัวของ รูเล็ตเอาไว้หมุนตัวของ ไอตัวกิจกรรมรถไฟใช่ไหมแต่เซิร์ฟผมแม่งไม่มีกิจกรรมรถไฟเว้ยเซิร์ฟอื่นมี ผมก็เลยแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไป เซิร์ฟอื่นแล้วก็ไปรีวิวกิจกรรมดูแล้วกันเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้นะตอนนี้ก็คือมีแค่นี้จริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวก็รีวิวต่อๆไปแล้วกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปเรานี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ